พันกันไปอย่างนี้ได้ไหมครับ
ถามว่าตอนนี้สภาก็เปิดคุณจะออกกฎหมายมาล้างมลทินจะออกพระราชบัญญัติล้างมลทินได้เหรอ
ครับ
เนี่ยถ้าล้างมลทินให้คุณยงยุทธคนเดียวเนี่ยผมถามว่าคุณยิ่งลักษณ์แกจะทำเหรอ
ครับ
สภาเขาจะเอาด้วยเหรอ หรือจะออกพระราชกำหนดตอนนี้สภาก็เปิดอยู่
ครับ
มีเรื่องเร่งด่วนอะไรมันไปไม่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะเพราะข้อเสนอคุณประสบเรื่องนี้เป็นข้อเสนอไม่รู้ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายก็ไม่รู้แหละ
ครับ ครับ นี่คนที่ที่เสนอลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับว่าสามสิบวันต้องมีคำสั่งลงโทษ และขณะเดียวกันพรบล้างมลทินออกเป็นครั้งเป็นคราวเนี่ยก็ยังออกไม่ได้เพราะยังไม่มีวาระสำคัญ
ยังออกไม่ได้มันยังไม่ถึงวาระสำคัญ
ครับ ครับ
และถ้าออกล้างมลทินเนี่ยคุณต้องถูกลงโทษก่อน
ครับ
ก็ลงโทษเสียก่อนนี่ ทันทีที่ลงโทษขาดคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีอีก
ครับ
และทันทีที่ขาดคุณสมบัติผมรับรองเลยตำแหน่งนี้แย่งกันเหมือนแล้งลงเลย
ครับ เพราะตรงนี้ก็ก็ถือว่าถ้ามองในแง่ของสาระของกฎหมายก็คือต้องมีการสั่งลงโทษภายในสามสิบวันพรบล้างมลทินไม่มีผล
ก็พอสั่งลงโทษปังเนี่ยพ้นจากตำแหน่งก่อนแล้ว
ครับ
ส่วนจะไปออกกฎหมายล้างมลทินกันได้หรือไม่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละ รัฐบาลท่านมีอำนาจท่านอาจจะทำก็ได้ใครจะไปรู้
ด้วยเงื่อนไขนี้จำเป็นต้องมีการปรับครม.ใช่ไหมครับถ้ามีการปรับเอาคุณยงยุทธออกตามที่ปปชชี้แนว
คือถ้าหากว่ากระทรวงมหาดไทยลงโทษตามที่ปปชชี้มูล
ครับ
ก็เหลือลงโทษปลดออกไล่ออกนี่นะครับ ตำแหน่งก็พ้นจากตำแหน่งเลย
ครับ เมื่อพ้นจากตำแหน่งก็ต้องมีผลในเรื่องการไปปรับครม.ซึ่งท่านเคยวิเคราะห์ว่า คนบริหารหลังม่านกับหน้าม่านก็มีความประสงค์อยากจะให้มีการปรับเพื่อจะได้เอาส่วนคนที่เกี่ยวข้องเข้ามา
คนอยู่แดนไกลเนี่ย
ครับ
ต้องการจะให้ปรับครม.เพื่อจะเอา คนที่มือฉมังฉมังและเชื่อฟังคำสั่ง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามา
ครับ
แต่วันนี้ก็ยื้อกันอยู่ทุกวันนี้นะครับยังไม่ปรับเนี่ย งั้นถ้าตำแหน่งคุณยงยุทธว่างอยู่เนี่ยก็อาจจำเป็นต้องปรับคณะรัฐมนตรี
ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อกันไม่ให้คุณเพรียวพันธ์มานั่งตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ย
ครับ
จึงมีการเสนอให้คุณ เพรียวพันธ์เนี่ยไปลงผู้ว่ากทมให้ไปตายเอาดาบหน้า
ครับ ครับ ทีนี้คนที่อยู่
เนี่ยเราเห็นความเลวร้ายของการเมืองในวงการอำนาจไหมล่ะครับ
แม้เป็นพวกเดียวกันเองอยู่ในกลุ่มเดียวกันเอง
ถ้าเผลอก็โดนเชือดแหละ
ครับงั้นคนที่มีโอกาสโดนปรับขนาดนี้มีคุณยงยุทธมีคุณปลอดประสบมีคุณกิติรัตน์ ณ ระนองมีพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์คุณสุชาติธาราดำรงเวช ห้าหกคนนี้ที่อยู่ในโผที่จะมีการปรับก็คือ ขยายแผลที่มันเกิดขึ้นเพื่อให้มันเกิดเงื่อน
ผมว่าในจำนวนนี้นะครับคุณสุกำพลนั่นแหละ
ครับ
น่าห่วงมากกว่าคนอื่น
ครับ
เพราะมันเกี่ยวข้องกับโผทหารด้วยนะ
ครับ
ก่อนหน้าที่คุณสุกำพลจะเดินทางไปอังกฤษจำได้ไหมครับ
ครับ
มีการประชุมเรื่องโผทหาร แล้วก็มีการแถลงว่า พร้อมชงเสนอนายกทูลเกล้าเลย
ครับ
ให้สัมภาษณ์กันเป็นระเนระนาดเลย ต่อมา ก่อนจะไปอังกฤษก็บอกว่ายังไม่เสนอ
ครับ
รองนายกฝ่ายความมั่นคงก็บอกว่า
ยังไม่ได้รับ
ยังไม่ได้รับนายกก็บอกไม่ได้รับ
<laughs> ครับ ครับ
พลอากาศเอกสุกพลไปอังกฤษ นั่นก็หมายความว่าก่อนไปอังกฤษนั่นแหละ มีคำสั่งผมถ้าที่ผมทราบ
ครับ
ข่าวลือมาบอกพี่น้องประชาชนเมื่อวันอาทิตย์แล้วนะครับมีคนสั่งการห้ามส่งเข้ามาที่ทำเนียบ
ครับ ครับ
เพราะถ้าส่งเข้ามาแล้วเนี่ย นางยิ่งลักษณ์จะไม่นำความกราบบังคมทูลก็ต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดันของผู้ที่รับแต่งตั้ง
ครับ
แต่ถ้านำความกราบบังคมทูลปัญหาก็ยังคาราคาซังอยู่ในศาลปกครอง และยิ่งกว่านั้น ที่ว่ามีการประชุมโผทหารเนี่ย
ครับ
เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าผู้บัญชาการฐานอากาศแถลงข่าวว่า
ครับ ครับ
ไม่มีการพูดคุยกันเลยเรื่องตั้งใครอ้าว
ไม่มีการโหวตครับ
เพราะฉะนั้น ไม่มีการโหวตเลย
ครับ
นั่นก็หมายความว่าไม่มีการประชุมเรื่องโผทหารนะสิแล้วมาได้ยังไง
ครับ
เนี่ยมันมีอาการที่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าวันนี้มีข่าวว่าเรื่องมาถึงแล้วนั่นก็หมายความว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากพลอากาศเอกสุกำพลไปอังกฤษ
ครับ
ที่อังกฤษตอนนี้ใครอยู่ล่ะครับ
ครับ
ท่านประมุขพรรค อยู่ที่นั่น
ครับ ไม่ใช่พรรคยาจกด้วยครับ
ในช่วงเวลาตั้งแต่ห้าวันที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงปลายสัปดาห์นี้นะครับ มีนายทหารจำนวนหนึ่ง
ครับ
เดินทางไปที่นั่น รวมทั้งพลอากาศเอกสุกำพลด้วยแต่ผมไม่กล่าวว่าเขาจะไปพบกับใครไปนั่งเจรจาความอะไรกันละเพราะเรามองไม่เห็น
ครับ ครับ
แต่อ่านข่าวจากสื่อมวลชนนะครับมันมีหมดแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ให้ส่งโผจากกระทรวงกลาโหมมาที่ทำเนียบรัฐบาลเกิดขึ้นหลังจากที่คุณสุกำพลไปอังกฤษ
ครับ
เพราะฉะนั้นการไปอังกฤษจึงเกี่ยวข้องกับการเดินของโผจากกระทรวงกลาโหมมาที่ ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็บอกเรื่องมาถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
แต่ นางยิ่งลักษณ์ยังไม่ลงชื่อในหนังสือกราบบังคมทูลอันนี้ข่าวล่าสุดนะครับ
ครับ ครับด้วยด้วยเหตุนี้ทางผู้สื่อข่าวหลังจากประชุมแล้วเนี่ยวันที่สิบเอ็ดคือวันนี้เวลาประมาณบ่ายสอง ผู้สื่อข่าวก็เลยได้เอาเรื่องนี้ไปสัมภาษณ์นายก แล้วนายกก็ตอบเลยนะครับบอกว่า นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าตนเองได้ลงนามบัญชีการแต่งตั้งโยกย้าย นายทหารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข่าวสองบรรทัดนะครับ ประเด็นที่มีการมีการวิเคราะห์กันต่อจากนี้คือการให้สัมภาษณ์อันนี้เนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์ ที่ เผลอไปหรือไม่กับกรณีที่รองนายกบอกว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยตนเองยังไม่ทราบ แต่นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าได้ลงนามในบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารแล้วตกลงเกิดอะไรขึ้นครับ
คือลงนามในบัญชีโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ยที่คือนางยิ่งลักษณ์พูดเนี่ยบางทีต้องฟังความให้ดีว่าหมายถึงอะไร
ครับ ครับ
คือการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารเนี่ยจะมีผลไม่ใช่นางยิ่งลักษณ์ลงนามแต่งตั้งได้นะ
ครับ
ต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล ก็ลงนามใครจะลงนามไปยังสำนักราชเลขาธิการผมไม่รู้แหละ
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นนางยิ่งลักษณ์หรือจะเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงหรือจะเป็นเลขาธิการครม.ผมไม่รู้ว่าเขาให้ใครเซ็นลงนามกัน
ครับ
แต่ผู้ที่จะลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ
ก็คือนายกรัฐมนตรี
ก็คือนายกนางยิ่งลักษณ์นายก
ครับ ครับ
หรืออาจจะมีการมอบหมายพลเอกยุทธศักดิ์ก็ได้ซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้เพราะข่าวที่ออกมาสองบรรทัดเนี่ย
ครับ
เลยยังไม่รู้ความจริงมันคืออะไรกันแน่
ครับที่พี่น้องสงสัยก็คือรองนายกพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาเนี่ยแจ้งว่ายังไม่ทราบรายละเอียด แต่ขณะเดียวกันนายกบอกว่าลงนามแล้วก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าถ้าโผมาจากกระทรวงกลาโหมก็ต้องผ่านรองนายก
คือเขาอาจจะข้ามหัวรองนายกมาซะก็ได้
ครับ
เพราะว่านายกนี่เป็นเป็นตัวแห่งอำนาจถูกไหมครับ
ครับ
อาจจะมอบหมายให้รองนายกฝ่ายความมั่นคงดูแลงานของกระทรวงกลาโหมผ่านมาทางสายนี้
ครับ
แต่ถ้าเขาคุยอะไรกันรู้เรื่องแล้วกระทรวงก็ผ่านตรงมาที่นายกนายกลงนามก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าลงนามส่งไปที่เลขาธิการ
ครับ
คณะรัฐมนตรีเพื่อทำเรื่องกราบบังคมทูล ซึ่งจะต้องกลับมาลงนามสนองรับพระราชโองการนะคือการรับสนองพระราชโองการเนี่ยนายกต้องลงนามไปก่อนนะ
ครับ
ไม่ใช่โปรดไม่ใช่พระเจ้าหัวลงนามมาก่อนแล้วมาลงนามรับนะ
ครับ
ต้องลงนามรับสนองพระบรมราชโองการไปในเรื่องนั้นก่อน
ครับ
พอลงพระปรมาภิไธยก็มีผลเลย
งั้นการที่การที่นายกให้สัมภาษณ์ลักษณะแบบนี้โดยนัยยะความหมายหมายถึง
เลยยังไม่ชัดว่าหมายความว่า
ไม่ชัดครับ
ลงนามรับสนองพระราชโองการเพื่อนำเรื่องกราบบังคมทูลหรือว่าลงนามให้ส่งเรื่องไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับ
เนี่ยยังต้องดูกันต่อไปฮะ
ครับนี่เงื่อนไขตรงนี้มันเลยเลยกลายเป็นว่าขณะที่รัฐมนตรีกลาโหมแจ้งว่ายังไม่ได้ส่งมา แต่นายกบอกว่าได้รับเรื่องแล้วเนี่ยตกลงแล้วเรื่องนี้จริงๆแล้วส่งแล้ว แล้วเชื่อว่าการส่งคราวนี้
คือวันนี้เนี่ยนักการเมืองพูดเนี่ยเราฟังหาศัพท์หาแสงอะไรไม่ได้
ครับ
เพราะมันโกหกกันจนทั้งว่าคนไทยวันนี้ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรโกหกอ่ะและโกหกกันหน้าซื่อตาใสโกหกกันได้ทุกวี่ทุกวันอ่ะ
ครับ ครับ
มันต้องฟังด้วยความพินิจพิเคราะห์ว่าที่พูดนั้นมันเรื่องอะไร เหมือนอย่างเช่นเรื่องของพระวิหารนี่แหละไอ้เรื่องฐานทัพอู่ตะเภาเนี่ย
ครับ
ตอนแรกคนทั้งหลายฟังข่าวว่าครม.ไม่ได้อนุมัติใช่ไหมต้องรอให้สภาก่อน
ครับ ครับ
ปรากฏเปล่าครม.อนุมัติให้สหรัฐมาใช้ฐานทัพแล้ว
ครับ
แต่จะส่งเรื่องเข้าสภาเพื่อรัฐสภาเพื่อฟังฟังการอภิปรายเฉยๆ
ครับ ฟัง โดยไม่ลงมติ
โดยไม่มีการลงมติ
ครับ
เนี่ยนี่คือเป็นเล่ห์กลของนักการเมืองเนี่ยมัน เป็นพลิกไปได้ตลอดทุกเวลาเพราะเรื่องนี้ก็คอยดูไปสักหน่อยครับว่ามันคืออะไร
ครับมันก็เลย ครับ ครับเพราะนายทหารที่รอในเรื่องการแต่งตั้งยกย้ายก็ต้องรอต่อไปโดยที่ไม่ไม่ไม่แน่ชัดว่าตรงนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน
เรายังไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนยังไงนี่ก็ว่าให้ฟังตามขั้นตามตอนที่มันจะพึงเป็นและ
ครับ ครับ
ที่เอาข่าวมาเรียงกันให้พี่น้องประชาชนฟังว่าเราอยู่ในบ้านเมืองที่นักการเมืองมันเห็นประชาชน
ครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้มันหลอกทุกวันหลอกเช้ายันค่ำแหละ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ถ้ามองจากขั้นตอนการเซ็นโผทหารตามที่มีบาดแผลในกระทรวงกลาโหม
เรายังไม่รู้ว่าที่ว่าเซ็นโผนี่มันเซ็นอะไร
ครับเพราะฉะนั้นต้องรอตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปครับ
ฮะเพราะทางกระทรวงกลาโหมเองก็บอกว่าตอนที่รัฐมนตรีไปยังไม่ส่ง
ครับ
และตอนที่อยู่อังกฤษแล้วมาส่งได้ยังไง
ครับ
รองรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงซึ่งกำกับกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ต้องส่งทางนี้นั่นก็บอกไม่รู้เรื่อง
ครับ
ยังไม่ส่งมาอ้าวตอนนี้ก็มีคนบอกว่า ลงนามแล้ว
ครับ
แล้วไม่รู้ลงนามในอะไร ซึ่งต้องคอยดูต่อไปให้ข่าวชัดเจนก่อนนะครับว่าลงนามส่งเรื่องไปที่สำนักเลขา เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพราะระบบบริหารราชการเนี่ยการประสานงานเพื่อนำเรื่องขึ้นกราบบังคมทูลเนี่ยเป็นเรื่องของเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
ครับ
อาจจะส่งเรื่องไปที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อทำเรื่องกราบบังคมทูลก็ได้ซึ่งอันนั้นแหละต้องมาอีกขั้นตอนหนึ่งพอทำเรื่องแล้วเนี่ย นายกก็ต้องลงนามรับสนองพระราชโองการในประกาศแต่งตั้ง
ครับ
ไปเลย ซึ่งตอนนั้นจะเป็นยังไงยังไม่รู้
ทีนี้การให้สัมภาษณ์ของนายกในแต่ละครั้งเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อสัมภาษณ์ไปแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าตกลง ที่นายกให้สัมภาษณ์มันคืออะไรแต่ขณะเดียวกันเนี่ย นายกรัฐมนตรีหญิงของไทยเนี่ยก็จะได้รับการเสนอชื่อให้รับรางวัลขงจื้อเนี่ยท่านท่านมองว่ายังไงครับ
ขงจื้อเนี่ยตายไปนานแล้วนะครับขงจื้อมามอบรางวัลขงจื้อไม่ได้หรอก
ครับ ครับเออ
<laughs> ขงจื้อนี่เป็นนักปราชญ์ทั้งฝ่ายบุญฝ่ายบูของจีนนะครับ
ครับ
เป็นผู้ที่วางหลักแห่งความกตัญญูวางหลักการความกตัญญูต่อแผ่นดินวางกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ
ครับ
และลัทธิขงจื้อก็กลายเป็นลัทธิครอบงำความคิดจิตใจประชาชนจีนมานับเป็นพันปีนะครับ จนกระทั่งมาถือว่าเป็น เป็นลัทธิหนึ่งที่มีบทบาทมากในเมืองจีนแม้กระทั่งถึงทุกวันนี้
ครับ
ต่อมารัฐบาลจีนโดยเฉพาะมาถึง รัฐบาลจีนในสมัยของประธานาธิบดีหูจิงเทาสมัยที่สองเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้มีนโยบายตั้งสถาบันขงจื้อขึ้นเพื่อสอนภาษาจีนให้แก่มิตรประเทศทั่วโลกไปตั้งสถาบันขึ้นในหลายประเทศ
ครับ
ในประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการตั้งสถาบันขงจื้อหลายแห่งเพื่อสอนภาษาจีน แต่ยังไม่เคยปรากฏว่า สถาบันขงจื้อได้แจกรางวัลขงจื้อให้กับใคร
ครับ
แต่ก็มีไอ้พวกหัวใสเนี่ยที่เอาชื่อขงจื้อไปหากิน ได้ยินว่าเป็นบริษัทในฮ่องกง
ครับ
ซึ่งตั้งขึ้นแล้วก็เอาชื่อขงจื้อนี่นะครับทำหน้าที่แจกรางวัล แล้วก็ เรียกค่าเรียกเก็บค่ารางวัล
ครับ
ห้าสองแสนหยวนบ้าง หรือแสนดอลลาร์ฮ่องกงบ้างเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
คือหมายความว่าก็เหมือนบ้านเราสมัยหนึ่งอ่ะมันมีการแจกโล่รางวัลนักธุรกิจดีเด่นนักธุรกิจยอดเยี่ยมอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ครับ
เก็บเงินมาแล้วก็แจกโล่ไปไปอันนึงก็หลอกต้มกัน
แล้วก็ทำข่าว
แล้วก็ทำข่าว
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่ารางวัลขงจื๊อที่นางยิ่งลักษณ์ได้รับเนี่ยจะเป็นรางวัลของรัฐบาลจีนหรือของไอ้บริษัทขงจื๊อเก๊ๆในฮ่องกงรายนี้
ครับ
เพราะวันนี้มันเกิดธุรกิจต้มนักการเมืองไทย เขาต้มกันยังไงอาจารย์ได้เลิก
ครับ
อ้าวนี่ก็บอกให้พี่น้องประชาชนได้ฟังนะว่านักการเมืองที่ว่ามันโกงจัดจัด รอบจัดกลิ้งเป็นกลุ่มเนี่ยมันยังถูกคนจีนมาต้มเป็นประจำ คนจีนมาต้มพวกนี้ต้มยังไง
ครับ
มันมีตั้งสมาคมอะไรต่อมีอะไรขึ้นในฮ่องกงนะครับจดทะเบียนหมื่นเหรียญฮ่องกงเนี่ย แล้วก็ไปหาสมาชิกในเมืองจีน เก็บค่าสมาชิกในเมืองจีนคนละหมื่นหยวนบ้างสองหมื่นหยวนบ้างห้าหมื่นหยวนบ้างแสนหยวนบ้างโดยมีเงื่อนไขว่าถ้าจ่ายค่าสมาชิกหมื่นหยวนเนี่ยก็จะได้เข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย มาพบปะนักธุรกิจไทยกี่คนพักโรงแรมกี่ดาวถ้าจ่ายหนึ่งแสนหยวน
ครับ
ก็จะได้มาพักโรงแรมห้าดาวกี่วันจะมีการสัมมนาร่วมนักธุรกิจไทยกี่ครั้งจะพบปะกับรัฐมนตรีระดับผู้นำรัฐบาลนายกรัฐมนตรีระดับ
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ย ไอ้คนจีนวันนี้มันรวยเยอะแยะ
ครับ
คนที่มีเงินเกินกว่าพันล้านหยวนเนี่ยมันมีมากมายนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ไหนๆจะซื้อทัวร์มาเที่ยวเมืองไทยมาเที่ยวผู้หญิงไทยมาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีมันก็ไม่มันอ่ะ
ครับ
มันก็ไปจ่ายค่าสมาชิกให้บริษัทเก๊พวกนี้ไอ้สมาคมเถื่อนพวกนี้สมาคมเก๊เนี่ย
ครับ
แล้วก็นำคณะมาเมืองไทยก็มาหลอกต้มนักการเมืองไทยว่านี่ผมจะพานักลงทุนมามาลงทุนในเมืองไทย มันจะมาลงทุนขนาดหมื่นล้านแสนล้านโอ้โหเป็นเยอะแยะเลยไอ้นักการเมืองไทยก็ตาโตว่าจะได้อยากได้ผลงาน ก็ไปหลอกรัฐบาลหลอก ให้มาต้อนรับหลอกให้มาจ่ายเงินค่ารับรองหลอกให้ออกค่าโรงแรมหลอกให้ออกอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็มีสมาคมพวกนี้ทำกันอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ในที่สุด มันก็เก๊ทั้งนั้นแหละที่มาที่ว่าจะมาหาจะมาลงทุนไม่มีของจริงสักรายเดียว
ครับ
นักธุรกิจที่เขาร่ำรวยจริงๆเขาถ้าเขามาหา ลู่ทางลงทุนเขาทำยังไงเขาเช่าเครื่องบินเหมาลำมาเรียกว่า charter flight มาเลย นั่นแบบแบบหนึ่งนะครับมาถึงก็มีเครือข่ายของเขาเนี่ยติดต่อพบนักธุรกิจผู้ใหญ่ที่จะร่วมมือลงทุนกันเขาศึกษาทำการบ้านมาอย่างดี หรือมิฉะนั้นเขามาเครื่องบินมาเครื่องบินชั้นหนึ่งเลยครับมาหนึ่งคนมีลูกน้องบริวารมาห้าคนสิบคน มาก็มีหมายกำหนดการพบปะกับนักธุรกิจไทยพร้อมสรรพหมด มาเมืองไทยก็มาพักโรงแรมห้าดาวมีรถลาม้าช้างอย่างดี
ครับ
แต่ไอ้พวกทัวร์ผีเนี่ยไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญจำแลงเนี่ยที่มันมาต้มนักการเมืองไทยมาทำยังไง
ครับ
มันมาปุ๊บนี่นะมันเช่าเครื่องบินมันมาเครื่องบินโดยสารปกตินี่แหละ